ก็สวัสดีค่ะทุกคนก็คือวันนี้อาจจะแบบว่ามุมแปลกนิดนึงนะเพราะว่ากล่องค่อนข้างใหญ่ก็วันนี้เป็นพัสดุที่เรา คอยมาก็สักพักหนึ่งนะก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยช่วงนี้ก็คือนอกจากอัลบั้ม NCT DREAM นั่นเองก็จริงๆแล้วเดี๋ยวเรานัดน้องคนนึงเนี่ยจะมาเปิดบั้มด้วยกันเนาะก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันก่อนดีกว่าว่า ตัวอัลบั้มหน้าตามันเป็นยังไงนะเพราะว่าเราตั้งแต่ได้มาคือเรายังไม่ได้แกะเลย แล้วคือกล่องมันค่อนข้างใหญ่นะ นี่มีเป็นเทียน หอมเนาะของแถมแล้วก็มี ขนม ด้วย ก็คือ มีแถมมาตามบั้มเลยนะ ของแถมเยอะมาก ก็อันนี้นะเป็นตัว อัลบั้ม เราสั่งไปทั้งหมด3บั้มเนาะบั้มละเวอร์ ก็คือไม่รู้เหมือนเดิมว่าบั้มไหนคือเวอร์อะไรมีเวอร์ไหนเราก็สั่งมาแบบอย่างละบั้มหมดเลย นะนี่ก็จะเป็นของแถมอีก คือของแถมเยอะมากจริงๆ นี่นะทุกคนก็จะเป็น3บั้มนี้ ก็เดี๋ยวเรา ลองคุยกับน้องก่อนเนาะว่าน้อง มาหรือยังเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยแล้วเดี๋ยวขอตัวไปเคลียร์โต๊ะนิดนึงเพราะว่า ของแถมนี่คือล้นโต๊ะแล้วนะโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกแป๊บหนึ่งนะคะ สีแดงเหรอ
ไม่มีอะไรขอเรียนเลย
ไม่มีมันต้องกอลามาติส3รอบปะ
เอามา
กอลามาติสกอลามาติสกอลามาติส ไม่ได้คาดหวังใครเลยอะว่าแบบใครจะมา
ใช่เหรอ
จริงๆเพราะว่าแบบนี่ไม่ได้เข้าแท็กตลาดมาหลายวันแล้วไม่ได้แบบหาแร่ไม่ได้หาดูเลยอะ แกะยากจังปะ
แกะไงวะ
ฉันแกะแล้วฉันแกะแล้ว ตื่นเต้น
ดูที่โค้ดก่อน
แกมันเป็นบั้มยังไงอ่ะฉันต้องแกะไงอ่ะ
ดันลงดันลง
เชี่ยโป๊ตอันไหนคือโป๊ตอันนี้เหรอ
เป็นแตงโม
เชี่ยคืออะไรวะเนี่ยบั้มอะไรเนี่ย
โค้ดอ๋อโค้ดอยู่นี่ตกใจนึกว่าได้มาเมื่อกี้เกือบกินละ
แล้วอันนี้คืออะไรมันติดอย่างนี้อ่ะ
ดันลงอีก
เหมือนไอ้นี่เลยอะสมุดสติกเกอร์ตอนเด็กๆเลยอะ โป๊ตเหรออันนี้โป๊ตเหรอ
ไปถูแล้ว
อ่ะโชว์ให้ดู
ไม่ได้แทงขาเหรอ
ใครอะ ใครอะน้องเลอปะ น้องเลอปะ
ใช่แล้วใส่เลย
น้องเลอรักฉันทุกบั้มเลยอะ
มีสติกเกอร์ด้วยแหละ
ไหนวะอ๋อ
ยัง
ยังไม่ได้เปิดเหมือนกัน เอาแล้วนะ อุ้ยเห็นแล้วอะเห็นแล้วใบหนึ่งอะ
ยังไม่เห็นเอาคาเฟ่ก่อน
ไม่รู้ว่าไหนคะไปฉันหยิบได้ฉันให้ดูเลยนะ ไอ้น้องอินจุนน่ะ
ไม่ได้แค่ชาอีกแล้ว
อุ้ย อ๋ออินจุน
โอ้ my god
โอ้ my god อินจุนรักมาก อุ้ยอยากได้แจมินน่ะ
ไม่ตายไป
อุ้ย อุ้ยแต่แบบ
ไม่อาจจะไม่คิดเลยในหมดนี้
ตอนมันติดสามรอบนี่แบบจริงๆเลยว่ะของจริง
อุ้ยแค่ชารักเลย
ต่อไปสีอะไรดี
อันนึง
สีเขียวเหนียวซับดีกว่า
คือของเต็มตัวเลยอะ
เต็มโต๊ะเหมือนกัน
ขนมแตกด้วยแบบเนี้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ สีเขียว
เขียวเหนียวซับเขียวเหนียวซับ
มันเลยจะสั่งแกะไปอันนึงแล้วเอาไปแกะมาให้
ไปค่ะกรมาติสสามรอบกรมาติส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 เสร็จก็คือลุกขึ้นมาเต้นเลย
เต้นในเต้นเหมือนกายภาพอะเลยก็เลยไม่เต้น
โอ๊ยเกลียดเอาอันนี้ออกมาไม่เอาออกมานั้นออกมาแค่นี้พอ
ไม่ใจเย็นดีวัยรุ่น
ฉันเปิดโปนให้ดูก่อนเลยแล้วกันจริงๆฉันไม่ค่อยซีเรียสโปนเท่าไหร่ ใครอ่ะ
อินจุน
อุ้ย จุนรักทุกบ้านเลยเหรอน้องอินจุนมาอีกแล้วลูกแม่ คนสวยค่ะ
งั้นเอาตรงนี้แล้วกันแป๊บนึงนะ
ได้ไม่เป็นไรอุ้ยเอาอินจุนอะตกใจอะไม่เคยคิดไม่เคยฝัน แต่อยากได้แอบอยากได้เจโน่เวอร์หนึ่งซึ่งจำเบอร์ไม่ได้
ความ
ทำไมอะทำไมทำไม
วาง ทีนี้เราก็ แล้ว โอเค
ฉันจะเห็นการ์ดก่อนอีกไหมเนี่ย ยังไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
อุ้ยอ๋อตกใจเลยว่าการหมอไอ้เหี้ย
ฉั
เทเลอร์แน่เลย
นเอาใครออกมาก่อนก็คือแกออกมาก่อนใช่ อ่ะฉันเอาคาเฟ่ก่อนนะ
นี่
อุ้ยมา ไม่มา โอ้ my god
จริง โอ้ my god อยากได้ไปไหน
อุ้ยเอาเลยเหรอสีเขียวสีเขียวแกได้ใครอ่ะ
ให้จิตซองเลยใช่
อุ้ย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 โอ้มา ฉันบอกแล้วว่ามาร์กรักฉัน
อุ้ย ไม่ได้ป่ะ
<laughs> บอกแล้วเป็นคนใหม่ฉันรักฉัน
ไม่เสียเราไม่เสีย
ไปว่ะสีเหลือง
เนี่ยมึงว่าหนูอาครับมาจริงๆเหรอ
เชี่ยถ้าฉันได้ สองใบเหมือนกันอีกนี่คือ
คุณบีมอาจจะมือดีก็ได้
เฮ้ยแต่ฉันเห็นเขาแกะได้แจมินเยอะมากเลยนะ
ดีแล้วการ์ดจะได้ไม่แพง
เชี่ยฉันตกใจมากเลยฉันได้มาร์กอะ
โก
โกรธอะไรอะฉันผิดอะไรวะ ฉันออกมาแค่ตัวเล่มได้ไหมเนี่ย
ลืมเคาะช่างมันเถอะ
เออ
อันเนี้ย
กอลามาติสกอลามาติสกอลามาติสฉันบอกแล้วว่าวันอันนี้มันได้ผลโว้ย ใครอ่ะ
เออน่ารักจัง เฉลย
ฉันละ
คุณพี่
เฮ้ย อีกแล้วนะอีกแล้วนะ
Oh my god
สติกเกอร์น่ารักจัง
ใช่ไหมไม่แปลกหรอก
เออแต่ไม่กล้าแปะ <laughs> ขอไปซื้ออีกใบก่อนแล้วค่อยมาแปะ
ซื้อมาอย่างแพง
เชี่ยตื่นเต้นมาก อุ๊ย
เอาอีกเจ็ดอีกด้าน
ใคร อีกแล้วเหรอ ฉันได้แฮชานว่ะ
เฮ้ยน่ารัก
อย่าบอกนะว่ามีเอาแฮชานอีกอะ อุ๊ย แกฉันแบบเบอร์นี้เป็นอะไรที่แบบมือแม่ค้าดีมากที่สุดเลยเว้ยฉันแบบ
อุ้ย คือหมาไม่มาหาในสไป
เฮ้ย ทับใจว่ะ
คนลุก
แกดูสิ่งนี้
แต่ตรง
ช็อกว่าช็อก ก็ตามนี้นะทุกคนก็คือจะบอกว่าแบบแม่ค้ามือดีมากคือเราไม่ได้ตั้งใจหรือคาดหวังที่จะแบบได้การ์ด ขนาดนี้มาก่อนจริงๆเราอยากได้เจโน่แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแบบไปหาแลกกับคนรู้จักเอาเนาะก็ก็สำหรับวันนี้ก็แบบขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะก็หวังว่าจะแบบ ช่วยกันแบบดันยอดเนาะก็ไม่มีอะไรแบบนอกจากว่าอยากขายการ์ดแพงแล้วก็อยากขายการ์ดปลอมกันเลยนะคะก็คือแบบซื้อบ้านแล้วก็มาแลกกันดีกว่าก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย